ครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมก็ชื่อสุรชัยนะครับนามสกุลมลวังนะครับหรือ ชื่อเล่นชื่อเอนะครับก็มีช่องใหญ่ชื่อใจเอ Channel นะครับ ตอนนี้มาทำงานอยู่ปทุมธานีครับทุกคนขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาชม หอมไอดินการ์เด้นนะครับสวนน้อยร้อยอย่างนะครับทำกินทำขายนะครับสไตล์ของ หอมไอดินการ์เด้นนะครับจะเอ Channel ก็เป็น ช่องเดียวกันแต่ว่าพอดีมาทำช่องนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับการทำสวนนะครับสวนน้อยร้อยอย่างในสวนแต่พอดีตอนนี้มาทำงานอยู่ปทุมธานีนะครับ ก็มาเป็นรปภ.ครับทุกคน ก็ มา ทำส่งประกันสังคมมาตรา33ด้วยนะครับเราจะได้มีบำนาญกินเวลาเราอายุ55ปีใช่ไหมล่ะ อายุ55ปีเรามีบำนาญกินเดือนละ 3-4 พันก็ยังช่วยเราได้นะแล้วเราก็ทำสวนน้อยๆร้อยอย่างไปทำกินทำขายอยู่ที่บ้านของเรานะครับจังหวัดลพบุรีแต่ตอนนี้อยู่ปทุมธานี อาชีพรปภ.ก็เป็นอาชีพที่ไม่ได้ แบบดูด้อยค่าอะไรนะก็มีความรับผิดชอบนะครับเป็นอาชีพที่ซื่อสัตย์สุจริตก็ดีมากเลยนะครับก็มีหลายๆคนที่มาทำงานแล้วถ้ารู้จักเก็บคือเก็บเงินได้นะครับผมเพราะว่า ทำงาน12ชั่วโมงเดือนหนึ่งก็ได้เยอะนะครับ ค่าแรงก็โอ้500อัพขึ้นไปนะครับแล้วแต่บริษัทที่เราจะเลือกทำนะครับ500 600 700นะครับแล้วแต่ความรับผิดชอบ ของแต่ละที่นะครับผม เดี๋ยวก็จะมีโอกาสนะครับทำ สวนน้อยร้อยอย่างเดี๋ยวก็จะค่อยมาอัปเดตเรื่องสวนนะแต่ตอนนี้ก็มาทำรปภ.ก็จะเป็น เรื่องพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นกันนะครับที่มาทำช่องแยกออกไปพยายามแยกคอนเทนต์จากเจเอ Channel มาเป็นช่องอาหาร นะครับแต่สำหรับช่องนี้ก็จะเป็นแนวสุรชัยนะครับทำสวนน้อยร้อยอย่างนะครับ ก็ไม่อยากจะรบกวนท่านผู้ชมแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ทำช่องเนาะอย่างไรติดตามกันก็ ตอบคอมเมนต์ช้าขอโทษขออภัยนะครับ ก็เราจะ ไม่ลืมกันเนาะเดี๋ยวใครมาคอมเมนต์มาแล้วก็เราตอบคอมเมนต์นะครับให้กำลังใจกันไปในโชคดีมีความทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ